เจริญธรรมสำนึกดีค่ะบ่าย 3 โมงนะคะของวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ค่ะ ดิฉันพาท่านผู้ชมนะคะ มาที่ห้างสุนีค่ะ โดยเฉพาะชั้นนี้นะคะก็คือชั้น 1 ของสุนีทาวเวอร์ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็มีอาหารแห้งนะคะ อาหารแห้งสำหรับผู้ที่จะรับประทานเจ แล้วก็เอาไปทำที่บ้านได้ค่ะ ส่วนอาหารสดหรือว่าของที่รับประทานค่ะ ในห้างสุนีนะคะ ก็ได้เชิญนะคะ อุทยานบุญนิยมของเราค่ะ มาเปิดบูธภายในบริเวณด้านหน้าของหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะนี่นะคะป้ายกินเจที่สุนีพบกับร้านบุญนิยมหลากหลายเมนูเจทั้งคาวหวาน ซึ่งชาวอุบลนะคะก็จะคุ้นชื่อ อุทยานบุญนิยมของเราว่าเป็นร้านบุญนิยมค่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าร้านบุญนิยมก็จะหมายถึงอุทยานบุญนิยมของเรานี่แหละค่ะ ร้านนี้นะคะโอ้โหสว่างไสวมากเลยนะคะ ที่อุทยานบุญนิยมก็จะไม่มีลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ว่าร้านนี้อยู่ภายในห้าง ก็ จะต้องมีการประดับตกแต่ง ซึ่งสิ่งที่ประดับตกแต่งนี้ทางห้างสุนีก็ได้จัดสรรให้ทางบุญนิยมของพวกเรานะคะ พวกเราก็ นำสินค้าแล้วก็นำอาหารทั้งสดทั้งแห้งมาจำหน่ายค่ะ ตอนนี้นะคะสินค้ายอดนิยมไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเป็นส้มตำค่ะ ซึ่งส้มตำก็ได้น้องๆ จากสมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะ เรียกว่ามาเป็นแม่ฐานเลยนะคะ ก็มีทั้งส้มตำไทย ส้มตำลาวค่ะ ราคาก็ราคาเหมาะสม ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ก็อาจจะสูงกว่าในอุทยานบุญนิยมนิดหน่อยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูของขนมจีนน้ำยาค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักก็มีนะคะ แล้วนี้ของหวานนะคะ จะทำคำไม่แขก ของหวานทำอะไรบ้างคะทำเองใช่ไหมคะ
วันนี้จะทำเป็น บวชมันโอกินาวาค่ะ แล้วเพื่อให้เพิ่มสีสันหน่อยก็เลยใส่ ฟักทองไปนิดนึง เพราะว่าโอกินาวาเราเหลืออยู่สีเดียวค่ะ สีโอกินาวานี่เหลืออยู่สีเดียวนะคะ เหลือสีส้ม แล้วก็เลยใส่ฟักทองเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นขนมหวานสำหรับวันนี้ โดยตลอดมาก็จะมีผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันแรกก็บวชฟักทองแล้วก็ ทับทิมกรอบอะไรพวกนี้นะ แต่ลูกค้าก็ยังอยากได้กล้วยบวชชีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ดูกันว่า
ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ราคา 20 บาทลงตัวค่ะ แล้วเราก็
อันนี้หนึ่งถ้วยอย่างนี้
อันนี้หนึ่งถ้วย 20 บาทค่ะ
อ๋อนี่หนึ่งถ้วย
ค่ะ1ถ้วย20 บาทค่ะ ลูกค้าก็พึงพอใจอยู่นะคะ
ค่ะก็ทำสดๆใหม่ๆทำสดๆใหม่ๆกันเลยนะคะแล้วก็มาบริการลูกค้าเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ สดๆ
ตอนนี้ก็ลูกค้าก็จะทยอยมานะคะลูกค้าในห้างก็จะไม่เป็นเวลาเท่าไหร่ค่ะก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นเมื่อกี้นะคะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะหมี่ซั่วผัดใหม่ๆมาตอนนี้ก็เหลือน้อยลงแล้วค่ะ ที่นี่จะไม่ได้เน้นว่าจะทำมามากๆหลายชนิดค่ะแต่ว่าเน้นการทำใหม่ๆสดๆนะคะทำใหม่ๆสดๆแล้วก็ทยอยมาเสิร์ฟเรื่อยๆค่ะ เราก็จะได้อาหารที่สดใหม่ตลอดค่ะ อาหารยอดนิยมในห้างสุนีก็จะเป็นหมี่ซั่วนะคะแล้วก็ข้าวผัดต่างๆเกี๊ยวทอด พะโล้ค่ะ 70% ของอาหารที่สุนีก็จะเป็นทีมงานทำเองนะคะทีมงานคุณป่าพรตะวันแล้วก็ทีมงานมาประกอบอาหารที่ด้านหลังเองแล้วก็ส่วนหนึ่งก็นำมาจาก อุทยานบุญนิยมค่ะ ราคาก็ถือว่า ถูกเหมือนกันนะคะข้าวราดแกง1อย่าง20บาท2อย่าง25บาทแล้วก็3อย่าง30บาทค่ะ อย่างถ้วยนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็25 บาทอ่ะ25 บาท
ถ้วยนี้25บาทนะคะสำหรับลูกค้าค่ะ ก็ได้น้องๆสัมมาสิกขานะคะก็มาช่วย อาที่นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ จะเป็นแกงนะคะเป็นซุป ซึ่งในห้างค่ะก็ส่วนมากลูกค้าที่จะจ่ายเงินก็จะเป็นการจ่ายเงินโอนทั้งนั้นเลยค่ะ โอนแล้วก็สแกนจ่ายสังเกตว่า ไลฟ์สไตล์ของการมาซื้อของในห้างค่ะก็จะเป็นการสแกนทั้งหมดเลยค่ะ
มีลูกค้ามาสาธิตให้พอดี
นี่ <laughs> พอดีมีคุณลูกค้านะคะก็มาสาธิตการสแกนเงินจ่ายเงินซึ่งถือว่าตอนนี้ตั้งแต่ผ่านยุค New Normal มานี่นะคะ พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปค่ะทุกคนแทบจะทุกคนเลยนะคะ ตั้งแต่ดิฉันเดินมาเนี่ยค่ะลูกค้าจะใช้มือถือมาสแกนจ่ายเงินโอนเงินทันทีจะใช้เงินสดกันน้อยมากค่ะ ก็ถือว่า ขายได้เรื่อยๆนะคะได้รับความนิยมกันเรื่อยๆซาลาเปาเหล่านี้ก็มาจากอุทยานบุญนิยมค่ะแต่ว่าก็จะมี รังนึ่งนะคะรังนึ่ง ที่จะนึ่งอุ่นตลอดแต่ว่าก็เป็นของที่เราทำใหม่สดตลอดเหมือนกันค่ะ ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ซาลาเปาก็จะมาจากแหล่งผลิตเดียว แล้วก็ เบเกอรี่ต่างๆค่ะ ทั้งเค้กบราวนี่เนาะ อันนี้บราวนี่ แล้วอันนี้เค้กกล้วยหอม อันนี้ราคาเท่าไหร่ลูก
ราคา10 บาทค่ะ
แล้วขนมปังนี่ราคา
ก้อนละ20 บาทค่ะ
แปลว่านี่ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งอุทยานบุญนิยม ห้างสุนี แล้วก็ที่สหกรณ์บุญนิยม ราคาของเบเกอรี่ทั้งซาลาเปา แล้วก็บราวนี่ ขนมเค้ก เบเกอรี่ต่างๆ เป็นราคาเดียวกันค่ะ แม้กระทั่งนำมาจำหน่ายที่สุนีทาวเวอร์เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะแอบไปคุยกับคุณปะพรตะวันนะคะ <laughs> เจอพอดีค่ะ คุยกับคุณปากระพงดีกว่า เดี๋ยวพี่ปากระพงก็จะช่วยดูแล ส่วนหนึ่งในบริเวณนี้นะคะ จะให้ พี่ปากระพงนะคะ เล่า บรรยากาศที่ห้างสุนี
ค่ะ
ให้ฟังหน่อยค่ะว่าบรรยากาศที่เปิดวันนี้เป็นวันที่2เป็นไงบ้างคะ
วันที่2เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันค่ะ ยกเว้นวันแรกที่แจกวันที่13นะคะ แจกโอ้โหมากันบ่ายสองก็หมดแล้วค่ะ เมื่อวานก็ใกล้เคียงนะคะ เมื่อวานกับวันนี้ใกล้เคียงกัน เมื่อวานวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับ เนี่ยค่ะ ก็มีอาหารหลากหลาย วันนี้มีซาลาเปามาแต่วันนะโชคดีเมื่อวานเราไปเอาซาลาเปาตอนบ่ายค่ะ มีซาลาเปามีอาหารเพิ่มเติมพี่น้องก็มาช่วยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ มีพี่น้องมาจากหลากหลายที่มาช่วยเราค่ะ แล้วก็สะดวกขึ้นด้วยการมีเครื่องสแกนจ่ายค่ะ
รู้สึกว่าที่นี่ลูกค้าส่วนมากตั้งแต่มายืนดูนะคะ ลูกค้าจะจ่ายแบบว่าใช้มือถือแล้วก็สแกนด้วยการโอนตลอดเลย
ค่ะ สะดวกขึ้นกว่าวันแรกค่ะ วันแรกเราไม่สะดวกนะคะ พอวันที่2เราก็เริ่มมีสแกนแต่มันไม่สะดวกตรงคนจด ก็มีการผิดพลาดเพิ่มขึ้นใช่ค่ะ ไหนจะมาขายด้วยแล้วก็จดรายการด้วย อันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่เอา มา QR code ของร้านยาห้างยาปัวมาใช้ค่ะ ซึ่งมีมือถือด้วยเช็คง่ายขึ้นค่ะ ก็ฉลาดไปตามลำดับ
เห็นที่นี่นะคะ ลักษณะเด่นคือมีนักเรียนนักศึกษาเข้ามาช่วยบริหารด้วยเลย
ค่ะ ค่ะ
ถึงขั้นบริหารจัดการด้วยเลยใช่ไหมคะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะก็คือทุกทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆก็ช่วยตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมนะคะ การผลิตนะคะ เด็กๆช่วยได้เยอะเป็นกำลังได้เยอะค่ะ เพราะว่ายังมีกำลังอยู่พวกเราก็ช่วยเก็บตกเก็บรายละเอียดให้ค่ะ ค่ะ ก็ค่อยๆฝึกปรือไปอย่างพี่กันเนี่ยโอเคเลยพี่กันได้หมด
พี่กันก็คือคนที่นี่นะคะกำลัง
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะพี่กันนิกาเนี่ยค่ะ ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วละค่ะ คนนี้ก็โอเคค่ะ อ่า
แอบเหลือบได้ยินเสียงก็แอบเหลือบนะคะอ๋อมีพิเศษมีลูกค้า
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
35 บาทลูกค้าเอาภาชนะมาเอง
ไม่ค่ะนี่นำกลับบ้านของพวกเราค่ะของนำกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อที่นี่มีกลับบ้าน take away อย่างสวยงามเลย
<laughs>
อ๋อ อ๋อเหรอคะเจริญธรรมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากถามว่าปกติรับประทานเจประจำหรือว่าเฉพาะช่วงเทศกาลคะ
ถ้ามีขายก็มาทานประจำถ้าไม่มีขายก็ไม่รู้จะไปทานที่ไหน
อุทยานบุญนิยมค่ะ
<laughs> ไปไกลทำงานอยู่นี่
อ๋อ รับประทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เบาดี
อืม
ร่างกายก็จะเบา
<laughs>
จ้ะเอานี่ด้วย
ค่ะก็ถือว่าก็เป็นลูกค้าประจำนะคะ ถ้าเรามาเปิดเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่จะมาอุดหนุนกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังมาเรื่อยๆนะคะ ถือว่าในห้างสุนีทาวเวอร์ บริเวณอยู่ที่ด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้น1เลยค่ะ ท่านใดที่คิดว่าอุทยานบุญนิยมไม่สะดวก หรือว่าแน่นจริงๆ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่สุนีทาวเวอร์หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตมองมาก็เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ อย่างน้อยสังเกตโคมไฟเหลืองๆนะคะ จะมีร้านเดียวเท่านั้นที่สุนีทาวเวอร์แห่งนี้ค่ะ ก็เชิญทุกท่านนะคะ มาพบกับเราชาวอุทยานบุญนิยม เปิดสาขาที่ห้างสุนีค่ะ